เดี๋ยวไม้คาร่องเดี๋ยวไม้เอาก่อน
เดินหน้าหน่อยเดินหน้านิดนึง ถอยครับถอย
นิดนึงค่อยๆค่อย
ไม่ได้ถอยไม่
เดินหน้าเดินหน้าหน่อยนึงเดินหน้านิดนึง
เดินหน้านิดเดินหน้า เร็วนี้ครับเร็วนี้ชุดเร็วนี้มาเลยมาเลย
โอ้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 
นิดเดียวครับโอ้โหสุดยอดจริง
มาแล้วครับนาอุยนะครับนาวราปีกนกนะครับ นาวราปีกอ่อนครับโอ้โหพุ่งมาสุดแรงครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหพังพัง เก้าอี้หล่น